เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสามแม่เพื่อนเที่ยว
ปวดอะไรนะ วิดีโอเยอะ
เอ จ้า
สุดท้าย
ได้แน่
หนูไม่ต้องมา
เย็นน่ะ อุ้ย เสียงแหบ อ้าวมันจม
โดนช้อน แต่ด้านหน้ามัน
โอ้ย รองเท้าก็ไม่มีดอก พี่ไม่ได้บอกเลยว่าต้องแต่งตัวยังไง
เออมัน
หัวไหนหัว ระวัง
สู่เบิ้งมากันไกลโซ
ตัวเลยนะคะ
เอาอะไร สั่งมาเลย ตำซั่วค่ะ
มันจะไปจริงๆนั่นแหละ
เข้ามา เออ
ขอโทรบอกแม่ก่อนได้ไหมวันนี้มาเที่ยว ไม่ได้บอกที่บ้านเลย
ช่วงรีวิว
อืมรีวิวนะครับตอนนี้ดูนี่ กล้ามแขนขึ้นแล้ว ก็คือติดหิน
เออ
แล้วก็ทุกคนออกไม่ได้ทุกคนต้องลงแล้วก็ดึงแพช่วยกันลากแพมา
เจอน้ำลึกด้วยนะ น้ำลึกแบบถ้าตกลงไปก็คือ ออกจากที่นี่ไม่ได้แล้ว
และทุกคนก็ไม่ช่วยอะไรนะครับอันมันต้องผลักหินเอาไว้
กลัว
หิวมากแล้วก็เหนื่อยแล้วก็มาซื้อน้ำกับส้มตำนะครับกินกลางทาง
เธอเหมือนอันนั้นเลยพระสงฆ์ที่นั่งสามองค์อะ เออใส่ไม่เจอ
และสองแล้วก็คือเอียงไปเอียงมาเอียงไปเอียงมาไม่ไปไหนแล้ว
เหมือนเราจะทำคนละอย่างอะ
คุณแม่มีอะไรจะนำเสนอคะ
นี่ค่ะ
ที่เก็บรองเท้า
เก็บรองเท้า
กินไก่ย่าง
น้ำปลาไม่กล้ากินมีเพลงด้วย
ทำอะไรเนี่ย
อย่าอย่า
อยู่คนเดียวนะ เห็นไหมเสียสมดุลธรรมชาติเนี่ย เจ็บจังเลย
เราจะมีเพื่อนอยู่หลายประเภท ประเภทที่หนึ่ง
ประเภทที่หนึ่งเสื้อตำดา เรือสองแอ
ดูดิ
น้องน่ารักนะ
เออ
น้องเป็นฟูฟูด้วยอ่ะ
ยำเขาให้
อร่อย
ว่าไม่ได้เป็นรองประธานรองประธานชมรมเปตอง
ถึงเวลาละ ที่เราจะเดินทางต่อกางเกงยังไม่ทันแห้ง ดีบ๊ายบาย ไปแล้ว
ว้าวว้าวว้าวชอบชอบ แหม
มา ขาติด แสดงว่าเราอ่ะเป็นคนขาเล็กเราเจอช้าง มองเห็นความทรมานข้างหน้า
เล่นสถานก่อน
ตึงเต็กตึงเต็กตึง
ตอนนี้เพื่อนๆของเราก็ติดกันอยู่นะครับไปไม่ได้ adventure สุดๆ
ในที่สุดเราก็ถึงแล้ว ในที่สุดนะคะทีมสุดท้ายของเราก็ได้เข้ามาถึง ดูเหมือนว่า สมาชิกทั้งสองนั้น เริ่มถดท้อใจนะคะหัวหน้าทีมได้ให้คำสั่งว่าถอยหลังก่อนนะคะ จนสุดท้ายนะคะเขาได้แผนก็คือยกแพและลากแพเข้าฝั่ง เธอสภาพแต่ละคนดูสิ เจอผลงานสิ
คนแก่
โอ้ย
โอ้ผิดเพลงมาจะถึงกับ
เพิ่งดูรองเท้า
คุณไปสั่งเองไก่ นี่ไม่กินดีนะ
เกิดอุบัติเหตุ
บาย
บาย